สวัสดีค่ะ พบกับรายการสมุนไพรริมรั้วกับดิฉันไพงามค่ะ วันนี้เรามีขั้นตอนวิธีการทำว่านหางจระเข้ลอยแก้วสองสูตรค่ะ นี่สูตรแรกเป็นสูตรน้ำผึ้งค่ะ สูตรที่สองสูตรผสมน้ำแดงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของเราไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าท่านใดจะทำควรจะมีกันเปื้อนนะคะ เพราะว่า ว่านของ เอ่อ ไม่ใช่สิ ยางของว่านเนี่ยค่ะ มันจะเมื่อโดนเสื้อแล้วมันจะเปื้อนซักออกค่อนข้างยากมากค่ะ นี่ ใส่กันเปื้อนไว้เลย เรามาทำกันค่ะ หลังจากที่เราตัดเป็นท่อนๆแล้วนะคะ เราก็ ปอกเปลือกออกนะคะ ตรงเปลือกก็มีประโยชน์นะคะ แต่วันนี้เราจะกล่าวถึงแค่วุ้นไปก่อนค่ะ นี่เราจะเอาประโยชน์จากวุ้นไปก่อน นี่ค่ะ หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำไว้ล้างค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะล้างตรงเมือกนี้ออกค่ะ นี่ล้างเมือกออกเอาเฉพาะวุ้นนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้ว เราก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเอาเมือกออกให้สะอาดค่ะ นี่ มาล้างเลย ล้างสองน้ำนะคะ เพราะว่ามันยังเหลือๆอยู่ ล้างนี้เราใช้น้ำดื่มล้างนะคะ นี่ค่ะ ล้างน้ำที่สองอีกนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ นี่ค่ะ เราได้วุ้นแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ ที่จริงเราจะปรุงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะแบ่งเป็นสองสูตรค่ะ เราเลยต้องแบ่งเป็นสองถ้วยแบบนี้ค่ะ นี่ ตักมาเลย สูตรที่หนึ่ง ใส่น้ำผึ้งเข้าไปค่ะ นี่ ใส่น้ำผึ้งไปเลยไม่ตวงนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ใครชอบไม่หวานก็ ใส่นิดนึง สูตรที่สองน้ำแดงค่ะ น้ำแดง หาซื้อได้ง่ายนะคะ สองอย่างนี้หาซื้อได้ง่ายจากเซเว่น ได้เลย เราจะไม่ตวงนะคะ ชอบมากน้อยแค่ไหนจัดไปได้เลย เดี๋ยวเรามาชิมก่อน ถ้าไม่โอเคเราค่อยเติมนะคะ
มันต้องทดสอบ
ไปฝนขอช้อนอีกหน่อยค่ะ
ค่ะ
อื้อหือ น่ารับประทานมาก นี่ค่ะ ถ้าท่านใดอยากให้น้ำผึ้งซึมเข้าในเนื้อของวุ้นนะคะ สามารถทิ้งไว้ได้นะคะ นี่ นี่สูตรต่อไปน้ำแดงค่ะ หอมน้ำแดงมากเลยค่ะ ระหว่างน้ำผึ้งกับน้ำแดงนี่กินกันไม่ลงเลยนะคะ อันไหนหอมกว่ากัน อืม แพรมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ถ้ายังไม่หวานมากอาจจะมีชิมเพิ่มนะคะ อาจจะ ถ้ายังไม่หวานมากอาจจะมีเติมนะคะ นี่ชิมน้ำผึ้งก่อนนะคะ อืม อร่อย ถ้าเราเอาเปลือกออกไม่หมด เวลาเคี้ยวอาจจะมีรสขมเล็กๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทานได้ จะเป็นรสชาติหวานๆ แล้วก็กรุบกรอบกรุบกรอบนะคะ จะคล้ายๆวุ้นนะคะ แต่จะกรุบกรอบ มากกว่านะคะ อร่อยค่ะ อืม อร่อยได้ คุณประโยชน์ที่มากมาย นี่ค่ะ น้ำแดงค่ะ น้ำแดงนี่หอม คิดถึงสมัยเด็กๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าให้คะแนนสองอันนี้นะคะ ชอบรสชาติกับน้ำแดงค่ะ จะเป็นคล้ายๆของหวาน เพราะว่า มันจะเป็นเนื้อกรุบกรอบกรุบกรอบ เคี้ยวเพลินกว่าวุ้นนะคะ เพราะว่าวุ้นนี่มันจะ ไม่กรอบ แต่อันนี้จะกรอบเป็นเด้งๆนะคะ ทานเพลินค่ะ อร่อย ก่อนที่จะทานต่อนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้รอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ